สวัสดีสวีดัสมาพบกับ ฝากยูทูบเบอร์จำปวงกันอีกเช่นเคย ผมไม่ค่อยแคสเกมนานแล้วนะช่วงนี้ แล้วก็บางคลิปผมก็จะลบไปเนื่องจากผมลงผิดอะดิ จาก จะลงคลิปเป็นคลิปแคสเกมไปลง YouTube Short แต่ไอภาคการ์ตูนแบบเถื่อนๆผมเนี่ย ผมจงใจทุกคนไม่ได้ลงผิดนะเพราะคนดูช่วงนั้นมันน้อยไงแต่ถ้าคนดูเยอะเมื่อไหร่ก็ ลงแบบ นั่นแหละก็ ตัวใหญ่ๆคนที่ดูทีวีจะได้ดูได้อุ้ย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  ว่าผมไม่มี sniper ด้วยผมไม่มีเน็ตทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในรถผมออกมากินข้าวข้างนอกไม่มีเน็ตส่วนตัว แชร์ก็ไม่ได้ เน็ตหมดทั้งบ้านเลย แล้วปู่ผมก็มีเน็ตส่วนตัวแต่เน็ตมุกก็หมด ไม่ได้หมดสิก็มันกดแชร์ไม่ได้ เออ แง่ โอ้ สอนหนึ่งใจนะวันนี้ พออยู่ข้างนอกแล้วจะแคสเกมปุ๊บเสียงเงียบปั๊บเลย มืดจังอ่ะเฮ้ย ชอบไม่ชอบมาคาแกนด้วยนี่ ไม่สอบมาคากลด้วยนี่ มันไม่หมักด้วยนี่มามักมาคากล เฮ้ยเฮ้ย แล้วก็นี่เนาะเอ้า ตุ่งนู่ไปบีจุดเทียน แล้วไม่มีจุดเทียน กินส้มตับไก่ ชอบที่เดิมก็ ส้มตับไก่อร่อยแล้วก็ไปซื้อที่ร้านแถวหมู่บ้านหรือตรงไปบอกว่าร้านไหนพอเขาไม่ได้จ่ายมาสักบาท มา ส้มตำแถว บ้านเมื่อร่อยมากทุกคนไม่บอกหรอกร้านไหนเขาไม่ได้จ่าย บอกว่าอร่อยอย่างเดียวก็พอ เพราะมันอร่อยจริงอร่อยจังแต่วันนี้ผมมากินผัดซีอิ๊วรวมมิตรของ อันนี้อยากชมเขานะแต่จำชื่อร้านไม่ได้ อยู่ใกล้ ตลาดนานานะทุกคนลองไปกินกัน ที่เขาขายราดหน้า ขอโปรโมทสักนิดนึงเขาไม่ได้จ่ายแต่อร่อยจริง ถ้าคุณเจ้าของร้านเห็นคลิปนี้ก็ อยากจะบอกว่าอร่อยนะผม อุ้ย อุ้ย เฮ้ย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  เนี่ยผมกระโดดปุ๊บเวลาหยุด นี่ตึงๆครับตึงๆครับ นี่ตึงๆครับผมตึง What ไวเหนือแสงอย่างคัน เก่งนะเก่งเก่งเก่งโอเคเก่งข้อดีของการไม่มีเน็ตผมเอาปืน sniper มายิงพวกมันไม่ได้ แต่ผมไม่ต้องเจอโฆษณาตอนกดเริ่มเกมอีกตา ชึบ ตึงๆครับผม ตึงๆครับมาครับ นี่ครับเป็นไงครับ ตัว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  แต่งแต่งหนึ่งหนึ่ง ว่าไปไกลไปเพลงนี่มันคันเนี่ย ควันสักส่งเสียงเลยฮะ มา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  ตึงๆครับผมวันนี้มามา มาตึงอย่างกับเอกสายโต๊ะไม่ใช่ ถ้าเอกสายโต๊ะมาดู ยังก็เรียกมา แล้วก็ปังไปใหญ่ด้วยไอ้นี่รู้เลยนะ รำคาญเสียงนะเนี่ยโอ้โห ก็ไม่ติดว่าแคสเกมแล้วปิดเสียงกันแล้ว เฮ้ยอย่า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  อย่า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 บอกว่าอย่าบอกว่าอย่า ฟังภาษาคนได้รู้เรื่องไอ้พวก มอดจากเกม Gmod พวกนี้แต่นี่ไม่ใช่เกม Gmod แล้วนะครับหนึ่ง มา วุบวุบวุบเอาวุบวุบ วุบวุบ เอาวุบวุบ นี่ครับ นี่นี่ครับ นี่หนึ่งนัดที่เผย โซนิกเวอร์ชันอะไรเนี่ยโซนิกบูมปะ ใช่ไหม ทุกคนไม่ใช่ไหมหรือ โซนิกใน Mini World หรือโซนิกใน Roblox แบบนี้ ฮ้าว นี่ครับผมวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งวิ่ง เอาผมต้องแย่งลุงตูนแล้วเว้ยกระโดดนี่ กระโดด กระโดดสนุกจังเลย เอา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  อมองกุสอมองกุสมาสเตอร์อมองกุส นี่เป็นไงผมตึงที่สุดในใต้ละ ลงมาปุ๊บผมเหมือนป้อนอาหารให้ปลาเลย นะ แช่นี่ก็มาจังเลย เฮ้ยรีบลงน้ำก่อน รำคาญเสียงไอ้นี่มากเลย อ้าวแล้วไอ้รถคันนั้นก็อะไรเนี่ยเปิด sound effect อะครับพี่ เรือเก่ามาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนเฮ้ย โอ้แม่บังออนอย่างงอนไปเลย เดี๋ยวนี้เขาปรับให้ใต้น้ำโอ้ยสว่างน้อยลงเลย เพราะปกติมันจะสว่างหมดแต่ก็ดี ยังไงเราก็ เศร้าเห เออ เออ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 ว่าอันนี้ สู้ก็จังเลยเดี๋ยวเศร้าแม่ล่ะเศร้าดอยเศร้าได้บ่บักลา มาผมมาผมจะพูดเป็นภาษากลางแล้วกันไม่ค่อยพูดภาษาอีสานหรอก คนดูส่วนใหญ่เป็นคนภาคกลางอยู่เนาะ แต่ผมเป็น FC พี่ไลค์คละ Channel นะครับผม ไลค์คละ Channel แวะมาดูครับผม ติดตามทุกคลิปครับเป็น FC พี่แป้งนะครับกดเลื่อนหลังมาด้วยคาร์ลวีเอ็ม บนโลกนี้ แล้วก็ Easy Boy ครับ Easy Boy ผมไอคลิปทั้งหมดที่ผมเคย cast มาผมได้แรงบันดาลใจแรงบันดาลใจจากฟรีนะครับผมยกเว้น Easy Boy กับกบกับ พี่คาร์ลอสครับผมเพราะว่าเขาไม่เคยเล่นอีเวทเอ๊ะหรือ Easy Boy เคยป่ะแต่คาร์ลอสวีไม่เคยผมไม่เคยเพราะผมดูทุกคลิปเขา ปึ๊บ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็ลอยท่วมตัวข่อย มีท่วมตัวพอไหม อย่าเด้ออย่าเด้อหนูอย่าเด้อ ไฟพี่กะลิง ผมชอบกินแกงกะลิง ผมชอบกินส้มตำผัดปู ผมชอบนู่นชอบนี่ชอบกินแล้วไง ใช่ ชอบแต่ไม่กินก็คงไม่ใช่โลกนี้มีคนคิดมากมายเฮ้ย
I don't care about anything else. My programming is just get
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว กินข้าวแป๊บเดียวโอ้ยจะ1 ทุ่มแล้วเหรอ ตึงตึง มา ได้เลยเอวิจาเลยจาเลยบู อาจจะจัดแต่ได้สาได้จาเลยจาเลยอู มินชงันเจต เต่างอยลอยคอยอ้าย เต่าเต่า นี่ครับผมวิชาเต่างอยครับ ย่า อะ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 ไรอะอะจะยังไงพี่ อะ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  นี่ครับผม ดูดู ตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้งตุ้ง อืม อ้าว โดนรับประทาน อยากใช้แอป Steam แต่ไม่มีตังค์ อยากให้ช่องตัวเอง ตัวเอ้ยโอ้ยตัวเองถึง 1,000 ไวๆจัง จะได้มีตังค์ไป จ่ายค่าแอป Steam ช่วงนี้ไม่อยากทำอย่างนี้เลย คนไม่เห็นหน้าเราจะด้วยสิ ตอนโตใครก็น่าจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าผมหรอก ยกเว้นว่าผมต้องเอาโทรศัพท์สองเครื่องมาถ่ายหน้าตัวเอง อีกเครื่องก็นั่งเล่นไปไม่ได้คลิป RV ผมเนี่ย เงบ กระโดดแบบ กติกา แล้วก็ตัดจบคลิปแบบสั้นๆ